เบามากเลย
เฮ้ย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  มาท่านผู้ชมมาด่านนี้ครับ skill เทคเช่นเคยฮะปีนเก้าอี้นี่มันรถอะไร วิบาก
ไอ้รถจิ๋วอีกแล้ว
ไม่ไม่น่าใช่รถวิบากนะพี่รถ
รถจิ๊บ ปิ้วมันจิ๊บวิบากจิ๊บวิบากมันชื่อรุ่นอะไรวะจำเรียกไม่ถูก
ไอ ไอแรลลี่
รถวิบากไม่มีสี่ล้อ
มันคือรถเจี๊ยบ
วิ่งในทะเลซาทะเลเอาละ
รถวิบากไม่มีสี่ล้อ
ไปเลยลูก ไปให้สุด
และอยู่ที่มาม่า
อ่าเดี๋ยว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  กูถูกไหมเนี่ย
ถูกแล้ว
อ๋อถูกแล้วล่ะโอเค โอ้โหเดี๋ยว
อ๋อ
อุ้ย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 ทางอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเลี้ยวไม่ได้ เดี๋ยวมันเลี้ยวไม่ได้
แล้วกูลงน้ำทำไม
อะไรกันครับเนี่ยทำไปแล้วนะครับโอเคครับ
ผม เจอแล้วพี่ เจอทาง
กูลงน้ำไปทำไมวะน่ะ
ใช่ผมก็ตามพี่วินไป
โอเค โหเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวก็เลี้ยวปั่นเลย
วินโกงเหรอ
โกงอะไร
เฮ้ยมันไหลมันไหลมันไหลมันเอาไม่อยู่โอ้ยพี่ขอโทษ พี่เอาไม่อยู่จริง
ติดเลยเนี่ยพี่
ไม่เห็นยากเลย
วู้
อะไรมันจะง่ายขนาดนี้เนี่ย
ยากแค่ตรงหินเมื่อกี้แหละ
แล้วเมื่อกี้คุณเคนจุ่มน้ำน้ำไม่เหรอ
มั้ง
นี่ผมไม่เคยจุ่มเมื่อกี้แค่จะทำนี่เฉยๆทำให้แบบคนดูเห็นเฉยๆว่าการลงเนี้ยมันไม่ถูกต้อง
โอ้ โอ้ตายตายตาย
อันนี้ผมโชว์ทางคนดูแบบว่า
ข้อดี
โอ้
โชว์ทางที่ถูกต้องให้คนดูเห็น
โอ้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 โห
สวัสดีจ้ะ
โอ้ยโอ้ยดีนะมันเป็นโรนี่มันเลยถอยหลังตั้งหลักตรงนี้ได้
คุณเคนที่หนึ่ง
ไอ้วินมึงลงมาน้ำหาอะไรเนี่ย
วินมาที่ผมไปแล้ว
ไอ้ยาน
มันเบรกไม่ได้มันไหล
ไอ้เวรเลยกูเริ่มใหม่หมดเลย
มันเบรกไม่ได้ถามไอ้วินที่ผมไม่ได้โกงมันเบรกไม่ได้มันไหล
เบรกไม่ได้พี่มันเบรกไม่ได้
ต้องขับช้าๆตั้งแต่แรกอะแล้วเมื่อกี้ซิ่งมาอ่าผมจอดให้อ่ะ
เออเออเออดีมีมารยาทหน่อย
ไอ้เต้ยคุณเต้ย
เอ้ยไหลไหล
กูว่าเนี้ยเจไอ้ไอ้วินเจตนาเมื่อกี้กูว่ากูรู้สึกได้ว่ามันเจตนา
เฮ้ยไอวินเนี่ยมันเจตนาเนี่ยแหละของจริง
มันชนกูไปหัวเราะไปเลย โอ้เบรกไม่ได้
พี่ได้ลองขับดูว่าผมไม่ได้โกหก
อุ้ย
นั่นไงไหลไปแล้วนุ่น
ว้าวว้าว
เป็นไงพี่
สุดยอดเลย
จะโกงอีกแล้ว
ค่อยๆว่ะ
อ่ะไปเลยไปเลย
อ่ะเจมาก่อนเจมาก่อน ไอ้วิน
วิน เลิกจะไปยังไงเนี่
ชิบหายแล้วแล้วกูจะไปไงเนี่ยเออไปได้อยู่ไปได้อยู่โอเค
ย อย่ารีบไปช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแต่เหมือนกูจะล่วงละแต่เหมือนกูจะล่วงละ
เอากูไปทำไมวะ
มึงกับล่วงเองไม่เกี่ยวกู
เฮ้ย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 ใจเย็นเจ
ขอโทษนะพี่
มันต้องไปทีคัน
ทำไมมันไหลอ่ะ
โอ้พี่เต้ยเนี่ยโอ้ชนผมอ่ะ
เดี๋ยวยังไม่ได้โดนมึงเลยเวน
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ้าอ้า
ลาก่อนพี่เต้ย
อ้ายังได้อยู่ได้อยู่
พี่เห็นเราต้อง ลาก่อนหูไม่ใช่เหรอพี่
ได้เว้ย
มันต้องลา
โอ้ยอะ
ลาก่อนหูตัวเองไม่ใช่
พี่เตยวัยรุ่นใจเย็นว่ะ
อะไร
ลาก่อนหูอ่ะหูจะแตกเพราะพี่เตยตะโกน
อ๋อ กูนึกว่าจะเล่นมุกอะไรกูตั้งใจฟังอะ
มันคืออะไรกันเนี่ย
กูตั้งใจฟังเมื่อกี้นึกว่าจะเล่นมุกอะไรปล่อยให้กู dead air นะเมื่อกี้
คุณเต้ยต้องเบาเสียงดิสลงนิดนึงอ่ะคุณเต้ยเสียงดิสดังมาก
ผมปรับเหลือห้าสิบแล้วนะพี่ยังดังอ่ะ
ผมตัดผมปรับเหลือห้า
ยังดัง
น่าสงสารมากเลยนะ น่าสงสารไมค์พี่เต้ยมากเลยต้องมาทนอะไรกับเสียงดังขนาดนั้น
น่าสงสาร
สงสารกำแพงบ้านพี่เต้ยวอลเปเปอร์ที่ติดอยู่ในบ้านพี่เต้ย
เอ้ยนี่พี่พยายามเล่นให้เสียงเบาเนี่ยมีแต่คนบอกว่า
เคนสงสารตัวเอง
สง
เล่นเสียงดังๆหน่อยดิเงียบไปไหม
สง สงสารลำโพงของพี่สงสารแรงสะเทือนที่ไปใต้พื้นพิภพจากเสียงของพี่เต้ย
โอ้
เสียงพี่เต้ยถ้าดังกว่านี้ก็ทำให้โลกระเบิดได้เลยอะ
เรียกแรงจีแรงจี โอ้ โหแม่งเกือบตายสุดท้ายแล้วว้าว
ยิ่งกว่าภูเขาไฟอ่ะ
นี่ไงเก้าอี้เก้าอี้วิเศษ
ถ้าพี่เต้ยแบบตะโกนดังๆอะดังกว่านี้นะ ภูเขาไฟระเบิดอะ
ขนาดนั้นเลยวะโอ้ยเคนเคนมาดูเก้าอี้เร็ว
พี่เคน
มาดูอะไรพี่ผมยังไปไม่ถึงเลยพี่ไปแล้วเหรอ
ดูดูคุยเออยากว่ะ
พี่เตยเขาเล่นแบบใจเย็น
อ๋อพี่เต้ไปแล้วอันนี้ผมผ่านอันนี้ยังไม่ได้เลย
ฮึบ ฮึบค่อยๆทีกระดึบทีละขั้น
มันจะมีทางอันนึงที่มันแบบเหินสูงเลย
ฮึบ speed boost มา
ถ้าโหนก็ร่วงอันเนี้ย
ติดต่
speed boost มาดิ เออ วู้ สุด
เออคุณเคนไปไม่ได้อ่ะตอน
เจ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 
โอ้
ขึ้นคุณเคนขึ้นได้เลย
มันติดอันสุดท้ายพี่อันสุดท้ายมันเป็นนูนนูนนูนเนี่ยพี่มันสูงกว่าชาวบ้านเขา
โอ้โห เฮ้ย
มันไม่ได้แบบว่าพอดี
บินได้เข้า
ไอเจ
ผม ไป
โอ้ยกลิ้งกลิ้ง คุณลองเดินได้ไหม
ปุ๊บโอเค
เฮ้ย
ไปแล้วจ้าไปคนเดียวเฟี้ยวๆเหงา
โอเค ผ่านแล้วจ้า
นิ้วจะล่วง
ๆไปแล้วจ้า
โอ้วัยรุ่นใจร้อนอ่ะอย่างนี้
แงนแ
อ่ะ
แน่นอนแหละ
งน
แล้วก็ทิ้งวินครับไว้คนบนคนเดียว
เอียบ ปัดปัด
ไอวินเป็นวัยรุ่นใจหมา
ใจร้อนใจร้อน
อ๋อใจร้อน
ใจหมาซะแล้วโว้
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยด่านนี้อุปสรรคเยอะอยู่นะแต่เป็นอุปสรรคที่สนุกนะ อ่า
ใครบอกว่าพี่
สนุก
เอาไม่ใช่ จำผิดจากใครบางคน
โอ้ยเหงาเว้ยเฮ้ยพวกมึงผ่านไปยังเนี่ยเร็วกูอยากได้คู่แข่งเนี่ย
เดี๋ยวพี่เคนแบบ
เนี่ยคุณเคนอยู่ที่สองเนี่ย
เร็วมาขึ้นเร็ว
เออพี่เต้ไม่ต้องรอผมหรอกพี่ไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าสมมติพี่รอผมเดี๋ยวพี่แพ้นะ
ที่สอง
เอาล่ะ
เออจริงผมพูดจริงอันนี้พี่ต้องไปเลย
กูจมน้ำเล่นหนึ่งทีเข้ามาเลย
หุย
นะครับ
ได้
กลับไป ทาเคชิโอ้ไม่กลับไม่ได้แล้ว
พยายามหา FANPAGE พี่ให้ได้นะถ้าเข้า FANPAGE พี่ไม่ได้นี่อดได้เข็มกัดเลยนะฮะเนี่ย
เอ้า นึกว่ามันจะเลี้ยวให้อัตโนมัติ
ไป
ต้องเลี้ยวเอง
ว้าวดีนะเก็บ checkpoint ได้ก่อน ไปฮะกระโดดดึม
อันนี้เลี้ยวลงหน้า
ปึ๊บ อ๋อลงแบบ smooth
เลี้ยวนิดนึง โอ้โห
ลงแบบ smooth ลงแบบ smooth เอาหนึ่งมันมาอยู่แล้วครับน้องๆ
ต้องเป็นวัยรุ่นใจเย็นแล้ววะ พี่เคน
ปั๊บฮ่า
ฮะ
อันนี้คือ
ฮ่า
นี่เราให้พี่เต้ยเป็นที่หนึ่งเป็นของขวัญวันเกิดใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้โหงานขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย
เอ้ยวีก็พูดถูกเนี่ยเอ้ยวีพูดถูกเนี่ย
เออ
ใช่เพราะปกติพี่เต้ยแพ้บ่อยแล้วไงผมก็เออ ผมได้เป็นคนดีนะทุกคน
สุดยอดเลย
ดีมาก
ใช่แล้ว
ดีไม่ห่างเหิน
อ้าวอันนี้กับปากเสียเนี่ยตอนแรกก็เหมือนจะปากดีนะ
เดี๋ยวชิบหายละ
มันนี่มันใจหมาจริง
ใจร้อนใจร้อนอ๋อ
โอ้โหรถไต่
ๆต้องเยอะเยอะกว่านี้อันที่สอง
เฮ้ย
เสียงเราพี่เต้ยดัง
ท่อดังไงพี่เต้ย
เรามีด่านวิบากนะ
แต่งใหม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออ เดี๋ยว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  ต้องตั้งสติดีๆฮะ
พี่เต้ยเห็น checkpoint ที่อะไรเนี่ยพี่
แป๊บนึงพี่กด checkpoint ไม่ได้เคน
พี่ต้องกดให้ผมดูแล้วพี่ไม่ได้นะพี่
ว้าวได้แล้วเว้ย checkpoint ที่ยี่สิบเอ็ดละ
เฮ้ยไปเร็วจังเลย
ยี่บอย เออแม่กูเทโค้งเหรอ ว้าเอ๊ะเรื่องเทโค้งขอให้บอก
ตายสักที
มือชี้หัวเทกัน
มาผม
เฮ้ยคุณเคนอยู่ข้างหลังแล้ว
พี่เทโค้งทำไมพี่เสียดายของเนี่ย
โอ้ ไอหลุมดักควาย ปุ๊บอ่าอ่าแป๊บนึงเออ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 กระดกกระดก
โอ้ยเบาไป
โชคดีมากฮะรถคันนี้ดีดีเกินอ่ะ
คุณเคนขึ้นไปแล้วออกขวาได้ปะ
น่าจะไม่ได้พี่
ขอแรงขอแรงต้องเหินต้องเหิน
ดูจากทรงพระรัตนตรัยแล้ว
น่าจะมันจะน่าน่าจะพอดีอ่ะ
ปุ๊บ
เพราะมันพุ่งไปมันก็เลยอะ
ปั๊บโอเค
ยังได้ยินครับพี่เคน
เบามากเลย
เฮ้ย
ยังไม่
เฮ้ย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 โอ้ เกือบ
โอ้ยอดเยี่ยมเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น
ไม่ไม่ผมมันบักพี่
ฟู
อ๋อ
โอ้โหต้องทำสามครั้งนะผู้ชม
ต้องเข้าใหม่
พี่ต้องพี่ต้องปรับเสียงผมถึงสองร้อยอ่ะ
พลาดครั้งหนึ่งคือเริ่มใหม่
ได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยอ้าว
บูทใหม่ไงร้อย
กูสาห์ไปเช่าโปรมาโอ้ไม่ได้เรื่องวะ
อุ้ยนึกว่าไม่ได้ แต่มันก็ยังได้เอ้ยแต่ผมเห็นพี่เต้ยอยู่ข้างหน้าเห็นพี่เต้ยอยู่ลำไร
สามครั้งอะเคนห้ามพลาด
ฮัลโหล
ไป
ผม
เคนมันจี้ตูดผมมาละ
ไวรัสเปล่าวิน
เปลี่ยนไมค์
โหลดใหม่ลงวินโดว์ใหม่
เฮ้ยไป
เออ อันนี้อันนี้ได้ยินอยู่ไหมพี่
ผมไม่เคยเข้าเลย
ครั้งสุดท้ายฮะท่านผู้ชมฮะตอนนี้ต้องไม่พลาด
ได้ยิน จะเบา
โอ้ขึ้นยังไงเนี่ย
ว้าว ผมเป็นอะไรกันสุดท้ายครับเนี่ย
พี่เคนนี่พี่ไอพี่เต้ยนี่พี่เต้ยใช้หลังเลยเลยพี่
เออเนี่ยทีเงี้ยเล่นง่ายเว้ย อันแรกอันสองเหมือนกันนะเล่นง่ายมากเลยอันที่สามปุ๊บเล่นยาก
เฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่มันขึ้นง่ายเฉยเลยเนี่ย
เคนมาแล้วเว้ยเคนมาแล้วมันอยู่นู่นละ
พี่เต้ยพี่ อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคเดี๋ยวก็ถาม
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนต้องใช้สมาธิในการ
แรงไป อ้าว
ถอย
เห็นอะไรเขียวๆอยู่ไกลๆอะ
เฮ้ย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 
ตกไปซ้ายเคน ไม่ตกวะ
พี่เต้ยใส่ถังไม่ได้อะ
มันง่ายมากเลยอ่ะเออได้แล้วอีกเวน
เนี่ย ไม่นะแกแก
ไปเลยเว้ยหนีได้แล้ว
บังอาจ
มึงต้องติดกูอย่างนั้นสามรอบอ้าวเจหลุดเหรอ อ้าวเหรือพี่กับเคสสองคนเหรอเนี่ยตายสิ
เอ้ย
ให้ตายเถอะ
ใครเข้าคือจบ
ไป number one รอเราอยู่
ดูดูพี่เต้ยรอ
เฮ้ยไปละ
สองคนนี้เขาแกล้งหลุดปะเนี่ย
อืม
เห็นปืนใหม่ใน Free Fire ยังไอ้มังกรสีฟ้า
โอ้เนี่ยมึง
อืม
ทำให้กูร่วงเนี่ยมึงพูดเยอะไงวินนะ
ขอโทษ
เอ็นใจหมาจริงๆเอาใจร้อน
ใจร้อน
อ่ะ โอ้โหอุปสรรคมันเยอะจังเลย เดี๋ยวอ๋อสีน้ำเงินก่อนถูกแล้ว
เฮ้ย พูด
โอ้โห
บาปแล้ว
มัน โอ้แรงส่งไม่พอแรงส่งสำคัญมากตรงนี้ อืมเลยหนึ่งทีประกาศศักดา
โอ้กินเหม็นเข้า YouTube เลย เดี๋ยวติด
เฮ้ย อ้าไอ้ อย่าเอ้ยเสียวชิบหาย
น่ามีระบบกลิ่นนะจะดีมากเลย
ไม่เอาอะ
โอ้โหถ้าได้กินนะใครดูพี่เต้เป็นลมตายอะตดตลอดทั้งไลฟ์เลย stream อะ
ตอนแบบไม่มีเสียงด้วย
เขาเรียกว่าตดแบบเงียบ
ตอนขนาดนี้กูคงต้องไปเช็คดูทวารแล้วล่ะ
กินเนี่ยพี่แบบกินโค้กเป๊ปซี่กินโซดาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบมีลมในช่องท้อง
อ๋อพี่พี่ไม่กินพี่ไม่กิน พี่พี่เป็นคนอ้วนคนหนึ่งที่ไม่กินโค้กเลยนะไม่กินโค้กไม่กินเป๊ปซี่นานทีจะกินอะ
ใช่เหรอพี่ ผมผมผมก็ไม่กินโค้กกันนะ
นานมาก
อืม
โอ้โหมึงไม่กินโค้กไอเวน เนี่ยนะถ้าครับสแกนกระดูกมึงนะไม่เห็นกระดูกในตัวแล้วกัดไปหมดแล้วโค้กมึงเนี่ย
โอ้ท่านผู้ชมไม่ได้ขึ้นบนว่ะ
ติดกระดูกจะติดต่อกันของผมแม่งเป็นทีละอันชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้น
ไปไป ซิ่ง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  อ๋อต้องอ้อมขวานิดนึง
กระดูกผมเป็นบล็อกอะไม่ได้เป็นแท่ง
โอ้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  ได้เว้ย
เฮ้ยโอ้โหมันเบี้ยวอ่ะ
พยายามเข้าเคนเอ๋ย
มีกี่ checkpoint เนี่ยรู้สึกว่ามันเหมือนต้องขึ้นมาข้างบนอีกอะ
ใช่เหรอต้องถังลอยเหรอ
ฟิบ เคนแล้วแล้ววิ่งไปแล้ว
ทำไมคุณเคถอยหลังอ่ะ
ฟูว้าว
ขวาเดินได้
เหินหน้าไปเลยอ้าว ขอสวยๆขอ
ถอยหลังมันถอยหลังไม่ได้มันติด
สวยๆอุ้ยอุ้ยมันจะถึงเส้นชัยแล้ว เฮ้ย เส้นชัยขึ้นไปเอาเส้นชัยหน่อยได้ไหมไม่ได้ เออ
แล้วมึงไงคุณเต้ย
เฮ้ย อะไรนะคุณบอส
เขียนรายงานส่งอาจารย์แล้วเป็นไงต่อผลท้ายก็มาเป็น YouTube ใช่ไหม
อืม เอาเฮ้ยเมื่อกี้ได้ check เฮ้ยเดี๋ยว เอ้าได้ checkpoint เฉย เอ้าจมน้ำได้ checkpoint
ได้เปิดโปร
เฮ้ยงงเมื่อกี้เมื่อกี้กัดได้เริ่มใหม่แล้วนะ
พี่เต้ยเปิดโปรพี่เต้ยเปิดโปร
อะไรกันครับเนี่ย
ไม่ได้เปิดโปร
ทุกคนครับพี่พี่เต้ยเขาโกงครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใบลูกสวยๆโอ้โห
โอ้โห
นิ่มๆนิ่มๆเออตรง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 
เออพี่เต้ยเปิดโปรมา
กระแทกแรงๆดิ
ที่มันวนๆอ๋อใช้สเต็ปการกระแทก
พี่เต้ยพี่ซื้อโปร
เออแรงๆเลยกระแทกแรงเลยกด
โปรมาเท่าไหร่ครับ
control แล้วกด shift
พี่ซื้อโปรมาเท่าไหร่พี่เต้ย
น้องพี่เลิกใช้ไปนานแล้วโปรอะ ตอนนี้ professional ล้วนๆ
อืม
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
หาสุโกโกโดนนี่พี่เนี่ย
โปรโปรอะไรนะโปรเซนเซอร์
professional
ไหม
เฮ้ยแม่งเอ้ยสุดท้ายผมผมรีบผมใจร้อนไปหน่อย
เปามาทักมาถามซื้อ จี ที เอ เนี่ย
อ๋อใส่โดนแบนแน่เลย
ไอ้ฟอร์ม
ขยัน
เดี๋ยว
มันเจ็บไม่
ใช้แฮกกัน
ไปหาสูตร
จำไหม
ในพวกนี้
เนี่ยไปหาสูตรโหลดโปรโปรโปรฟรีไง
อืมใช้โปรฟรี
เจ็บไม่จำนะนั่น
ต้องอย่างพี่เตอร์เนี่ยเท่าเลย
ก็อย่างเงี้ย เออ
เจ็บไม่จำนะไอ้นั่น
มา
เจ็บสักกี่ครั้งก็ไม่จำ
วินไง
ผมเลิกแล้วอุ้ยสวย
อืมไอเดี๋ยวไอ้เปาใช้ไปใช้มามีที Steam สิบ ไอ ดี ที่มี GTA แล้วไม่สามารถเล่นออนไลน์ได้เลย
โอ้โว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 ้ขับรถบนเต็นท์ ดุบดับโอ้โหให้กูไต่ด้วยเนี่ย
ผมไม่เคยเล่นโปร
ไปจ้า
อืม
ดีแล้วพี่
เดี๋ยวมันให้พลิกก็ไม่บอก
ครับ
เองก็ดี
โอ้โหมันให้วนขึ้นว่ะเฮ้ย
ที่ผ่านมาได้ไงวันนั่น
เอาหักไม่ไหวเหมือนพวกรถสปอร์ต
โอ้รู้แล้วว่าพี่เต้ติดตรงนี้นานเพราะอะไร
ฮึบไป
ไม่จบอีกแล้วพี่
แต่จริงๆถ้าจะผ่านก็ผ่านได้แหละแต่ว่า
อ่าเอาละเว้ย
คนจะกะใจพี่เต้ได้ที่หนึ่งอยู่แล้วไงตานี้
ไปแล้วจ้า
พี่เต้ยเป็นของขวัญวันเกิดใช่ไหมพี่
ได้แล้ว
เดี๋ยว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 โอ้โหมันต้องหักเผื่อ ชะล่าใจไม่ยอมหักเผื่อ
อืม
ปึ๊บปั๊บ ฮึบโอเค หลังจากนี้เราจะหักเผื่อฮะต้องท่องไว้ขึ้นใจเราต้องหักเผื่อ แต่แรงส่งจะหมดแล้วเนี่ย
อืมสุดเตี๋ยว
ฟิวโอ้โหดีได้ speed ถ้าไม่ได้
เออ
speed นี่แย่เลย อู้ หักตลอดหักตลอดหักตลอดโอเค โอ้ยตายไปได้ไงเนี่ย ปุ๊บ ไปเลยลูก ว้าวหาย แล้วก็ไม่บอกกูกูก็เอ้ยเอ้ย ชนซะกระเด็นเลย
จุ๊บ
ไปแล้วจ้า ง่ายๆ โบโบโบ
ต้องทำโอ
โบ้ โบ สวยงามตามท้องเรื่อง